7 วันก็คงจะรู้รายละเอียดแต่ว่าเบื้องต้นเนี่ยรู้แล้วว่าเป็นตำรวจ ประมาณ8 นายก็เห็นว่าไม่ได้ขออนุญาตผู้บังคับบัญชานะครับก็อาจจะมีความผิดทางวินัยมากผิดน้อยขนาดไหนเราก็ไม่ใช่ว่าจะเป็นเอาตายลูกน้องแต่ว่าก็อยากจะเตือนว่าทำอะไรก็ต้องขออนุญาตก่อนเข้าข่ายนะครับมีเรื่องความผิดกฎหมายหลายข้อเหมือนกัน ภาค 7ก็บอกว่าให้เวลาสัก7 วันใช่ไหมฮะ7 วันก็คงจะรู้รายละเอียดแต่ว่าเบื้องต้นเนี่ยรู้แล้วว่าเป็นตำรวจ ประมาณ8 นาย เป็นกองบิน2 นายเป็นตชด6 นายนะครับที่เหลือมันเท่าที่ตรวจสอบเบื้องต้นเนี่ยไม่ได้ถึง50 นายประมาณ30 นาย30 คน นอกนั้นก็น่าจะเป็นพลเรือนนะครับ ซึ่ง ดูแล้วนะครับอย่างทางตำรวจเองเนี่ยเบื้องต้นก็เห็นว่าไม่ได้ขออนุญาตผู้บังคับบัญชานะครับก็อาจจะมีความผิดทางวินัยนะครับแต่ว่า ผิดมากผิดน้อยขนาดไหนเราก็ไม่ใช่ว่าจะเป็นเอาตายลูกน้องแต่ว่าก็อยากจะให้เตือนว่า มันทำอะไรก็ต้องขออนุญาตก่อนแล้วก็ทางผู้จัดทำโฆษณายูทูบเบอร์ต่างๆนี่ทำให้เกิดความเหมือนกับว่าใช้ตำรวจ50 คนมาจ้างตำรวจ50 คน ไปทำลักษณะนี้ไปโฆษณาเป็นเรื่องของธุรกิจส่วนตัวนะเขาก็น่าจะ เข้าข่ายนะครับมีเรื่องความผิดกฎหมายหลายข้อเหมือนกันนะครับเช่น การแต่งกายคล้ายตำรวจหรือว่าไอ้เรื่องที่ เหมือนกับทำให้ประชาชนอาจ จะไม่ใช่50 นายจริงนะแล้วก็เรื่องของ คล้ายๆว่าทำให้ดูว่าตำรวจไม่ต้องทำงานทำการมัวแต่ทำจ้างไปทำงานอาชีพอื่นนะครับเยอะๆ50 คนมีรถตำรวจอะไรด้วยต่างๆเนี่ย ก็ต้องจะให้ฝ่ายกฎหมายตำรวจดูนะครับว่าเข้าข่ายละเมิดหรือไม่นะครับ
ตรงนี้ต้องเรียกคุณยูทูบเบอร์มาให้ปากคำด้วยไหม
ก็กำลังให้ทางภาค 7ตรวจสอบรายละเอียดอยู่นะครับ
แล้วกรณีที่ไม่ได้เป็น
ก็ถ้าไม่ ต้องดูเจตนาต่างๆด้วยแต่ว่าถือว่าเข้าข่ายผิดกฎหมายนะครับถูกดำเนินคดีนะครับ
รวมทั้งอุปกรณ์ต่างๆเนี่ย
ใช่ครับใช่ครับทำให้
เป็นอุปกรณ์ของตำรวจหรือว่าเป็นอุปกรณ์ของยูทูบเบอร์ครับ
เบื้องต้นก็น่าจะเป็นอุปกรณ์ ถ้ารายงานเบื้องต้นนะเป็นอุปกรณ์ของตำรวจนะครับที่มาแล้วก็อาจจะมา เพิ่มเติมนะครับใน เครื่องหมายต่างๆติดรถสติ๊กเกอร์นะครับ
ส่วนรถด้วยใช่ไหมเป็นของตำรวจนะท่าน
อันนี้เบื้องต้นนะฮะที่ได้รับรายงานเบื้องต้นนะครับเดี๋ยวขอรายละเอียดเพิ่มเติมให้มันชัดเจนอีกทีหนึ่งนะครับ
สถานที่ที่ถ่ายทำกันในกรุงเทพหรือว่าที่ราช
ที่เห็นว่าเมืองกาญนะครับเมืองกาญ